วันนี้ที่กองงานส่วนพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ส่วนแยกวังศุโขทัย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โปรดให้หม่อมหลวงทรงลักษณ์สวัสดิวัตน์เป็นผู้แทนพระองค์มอบทุนการศึกษาพระราชทานแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนของโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์และโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารจำนวน สิบ โรงเรียน โรงเรียนละ สิบ ทุน พร้อมมอบอุปกรณ์กีฬา ลูกฟุตบอล ลูกวอลเลย์บอล ลูกตะกร้อ และไม้แบดมินตันเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีหนึ่ง อุดรธานี ตำบลเชียงพิน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสอง สงขลา ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีสาม ฉะเชิงเทรา ตำบลคลองตะเกรา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนบ้านออนหลวย ตำบลออนเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนวัดพืชอุดม ตำบลพืชอุดม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองใหญ่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนวาปีปทุม ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนวัดแหลมกลัด ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมือง จังหวัดตราด และโรงเรียนวัดคีรีกัน ตำบลเขาแก้ว อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช และจากนั้นโปรดให้พลโทธิตฐานสุขศรีหัวหน้าแผนกราชการในพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เป็นประธานในพิธีมอบอาหารสัตว์พระราชทาน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดกองเรือยุทธการจังหวัดชลบุรี สถานพักพิงสัตว์กู้ภัย สมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยจังหวัดอ่างทอง สถานสงเคราะห์บ้านนางวงจันทร์ด้วงปรึกษาจังหวัดราชบุรี และสถานสงเคราะห์บ้านรักหมาพีและเพื่อนคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี